ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราแนะนำนะการเกาโซโล่ของเพลงขุนเขายะเยือกนะครับของพี่นิดลายเสือนะครับ คอร์ดก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเริ่มที่ E minor E minor <coughs> จากนั้นก็มี A A นะครับ แล้วก็มี G มี A minor แล้วก็คอร์ด D มี C คอร์ดนะครับผม <coughs> ก็ ผมจะเล่นสักท่อนสองท่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาคุยกันนะครับ ขุนเขายะเยือกหวังเพียงผู้เดินทางผ่าน ไป ให้ไกลสุดไกล เพียงคนเดินทางนั้นไปไม่มีวันสิ้น กองเกวียนยังเคลื่อนไหล ชีวิตมีวันสิ้น คนไม่มีวันพอ เฮ้ยเอ็งมาจากไหน หัวหุบพาไว้ เอ็งไปไหนมา ข้าท่องไปในแดนไพร หนทางยาวไกล ผู้สู่หาสัตว์ เฮ้ยแล้วเอ็งไปทำไร กองเกวียนบ้านไพรผู้ใดเข็นขับ มีเรื่องเล่ามากมายจะเล่า เอ็งจงฟังข้าก่อน ผู้คนบนแผ่นพื้นดิน เดือดร้อนแนวภูผาลำพัน หลี ตเลไล ของละงม ก็เพลงนี้ก็จะเล่นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ <coughs> ปัญหามันก็อยู่ที่ เสียงการร้องครับ เสียงมันสูง มันจะร้องยากนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ถ้าเราขยันฝึกก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะมันเริ่มเล่นยังไง เล่นที่ E minor นะฮะ E minor เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเกามันเนี่ย เกาโซโล่ให้เรา ใช้นิ้วชี้เนี่ย นะครับ กดที่สายที่ 1 ช่อง 5 แล้วก็สไลด์มาที่ช่อง 7 ตอนนี้ นะครับ สายเดี่ยวเลยสายที่ 1 ลูดมา สายเดียว แล้วก็มา พอมาลงที่ช่องที่ 7 ปุ๊บ แล้วก็ 1 กับ 6 นะเอาเบสนิ้วโป้งดึงเลย แล้วเราก็เกาเพื่อนๆ เกาเลยครับ E minor ลง E minor จากนั้นก็มาที่นี่ช่อง 12 เขย่าสาย ดีดสายเปล่า ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆประมาณนี้ คือเราเล่นเพลงพวกนี้ เราต้องไม่หยุดเกานะครับมือขวาเราต้องไม่ขาดตอน นะครับต้องไหลต่อเนื่องถ้างั้นมันจะไม่เพราะครับ เราต้องห้ามหยุดมือขวา นะครับเพื่อนๆมันอยู่ที่ตรงนั้น บางท่านเนี่ยเขาที่เขาสอนแนะนำเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นสายคู่อะไรมันก็แล้วแต่นะครับอันนั้น แต่ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันความสำคัญมันอยู่ที่ มือขวาที่ เกาต่อเนื่องฮะอย่าให้มันขาดตอนนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ว่ามันยากมันก็ไม่ยากอะไรครับเพื่อนๆ คือซ้อมมันบ่อยๆมันก็ได้เองครับเพลงพวกนี้ นะครับเดี๋ยวดูใหม่นะ นิ้วชี้ สาย1ช่อง5ลูด2เส้น นะครับ เอาใหม่ ลง E minor ขุนเขายะเยือกหวังเพียงผู้เดินทางผ่าน ไป ให้ไกลสุดไกล เพียงคนเดินทางนั้นไปไม่มีวันสิ้น กองเกวียนยังเคลื่อนไหล ชีวิตมีวันสิ้น คนไม่มีวันพอ